ด่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่พบร่างแตงโมนิดา ดารานักแสดงแล้ว หลังพลัดตกเรือ จมหายในแม่น้ำเจ้าพระยา หลังดำเนินการค้นหานานกว่า สามสิบ ชั่วโมง จากกรณีแตงโมนิดา พัชรวีรพงษ์ ดารานักแสดงชื่อดัง ได้พลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ด ท่าเรือพิบูลสงคราม เขตจังหวัดนนทบุรี ระหว่างร่องเรือกับเพื่อนๆโดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกับนักประดาน้ำ ระดมลงพื้นที่ค้นหาร่างนักแสดงสาว ตั้งแต่ช่วงกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ขณะนี้ยังไม่พบตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้พบร่างของแตงโมนิดา พัชรวีรพงษ์แล้ว เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการนำร่างขึ้นมาบนฝั่งทั้งนี้ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ชุดที่พบร่างของแตงโมลอยอยู่ สภาพสวมเสื้อสีเดียวกับที่ปรากฏภาพถ่ายสุดท้ายก่อนเกิดเหตุ ซึ่งจุดที่พบเป็นจุดที่แม่ของแตงโมได้โปรยดอกไม้ไว้เมื่อช่วงเช้าวันนี้ ส่วนรายละเอียดอื่นๆจะรายงานให้ทราบอีกครั้ง ย้อนคำสัมภาษณ์อาจารย์โอเล่และอาจารย์เจนญาณทิพย์ สุดขนลุก อาจารย์โอเล่เผยถึงแตงโมนิดา ลั่นเจอแน่ ถ้าไปหาตามที่บอก จากกรณีการพลัดตกเรือของนักแสดงสาว แตงโมนิดา ในช่วงกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ที่ยังคงเป็นปริศนาให้ครอบครัวได้สงสัยว่า แตงโมพลัดตกน้ำไปได้อย่างไร โดยขณะนี้ได้เกินเวลาไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วในการหายตัวไปของนักแสดงสาวชื่อดังหลังจากที่พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ท ล่าสุด ทางอาจารย์โอเล่ ญาณสัมผัส ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวสำนักหนึ่ง นักข่าวต่อสายถึงอาจารย์โอเล่ ญาณสัมผัส เกี่ยวกับเรื่องของแตงโมนิดาที่ตกเรือเป็นอย่างไรบ้าง ทางด้านอาจารย์โอเล่ที่ตอบคำถามนี้ให้คำตอบมาแบบน่าตกใจมาก นักข่าว อาจารย์คะ ตอนนี้ทางทีมนักประดาน้ำเองยังหาตัวคุณแตงโมไม่เจอเลย อาจารย์คิดว่ามีแววจะเจอไหมคะ จะเจอตอนไหน อาจารย์โอเล่ มีโอกาสเจออยู่แล้ว แต่ว่าไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้หรอก นักข่าว ไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้เลยเหรอคะ อาจารย์โอเล่ คาดว่าน่าจะประมาณสองวัน วันนี้กับพรุ่งนี้น่าจะเจอ ประมาณราวๆนี้ นักข่าว อาจารย์คะ แล้วถ้าเจอเนี่ยจะเป็นยังไงคะ อาจารย์โอเล่ เขาเกิดปีอะไรล่ะ เขาอายุสามสิบเจ็ดปีจอเหรอ อาจารย์เหมือนกำลังคำนวณอะไรบางอย่าง เหมือนกับคำนวณทำนายว่าจะเป็นอย่างไร อาจารย์โอเล่ เดี๋ยวก็เจอ แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่แถวไหน นักข่าว สะพานพระรามเจ็ดเลยค่ะ ช่วงก่อนเข้าสะพานพระรามเจ็ดเลยค่ะ อันนี้ยังไม่ทราบว่าตอนไปเนี่ยไปถ่ายเบาหรือว่าถ่ายรูปกันแน่ค่ะอาจารย์ อันนี้ยังไม่แน่ชัด อาจารย์โอเล่ อันนี้มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยตรงและไม่ค่อยเที่ยงตรง เวิ้งพระรามเจ็ดใช่ไหม อยู่แถวแถวนนทบุรีใช่ไหม อาจารย์ถามระบุสถานที่ให้แน่ชัด เหมือนกำลังจะคิดหรือสื่ออะไรอยู่ อาจารย์โอเล่ โอ้โห ไปแถวแถวนั้นด้วย ยากแล้ว ยากแล้วล่ะ ถ้ารอดได้เนี่ย ต้องมีอะไรที่ดีที่สุดๆเลยนะ นักข่าว แล้วเราพอมีวิธีอะไรที่พอจะหาพี่แตงโมเจอไหมคะ นักข่าวถามในส่วนของเรื่องการตามหาในรูปแบบสิ่งลี้ลับ อาจารย์โอเล่ ต้องดู location เพราะว่าตอนนี้สะพานพระรามเจ็ดเนี่ย มันอยู่ตรงช่วงไหน อะไรยังไง ว่าตรงนั้นน่ะ เป็นยังไง แล้วเวลาไหน นักข่าว อาจารย์คะ จากที่ได้ทราบข่าวมา ก็น่าจะประมาณช่วง ยี่สิบสองนาฬิกา ส่วนทางกู้ภัยได้รับแจ้งตอน ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที แต่ส่วนของชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านบอกว่าตอน ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีได้ยินเสียงตะโกนร้องเรียก โม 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 ค่ะ อาจารย์โอเล่ ยาก ยาก ยากแบบยากเลย อาจารย์พูดด้วยน้ำเสียงมีความตึงเครียด อาจารย์โอเล่ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็หาเจอในสองวัน นับวันนี้เป็นหนึ่ง พรุ่งนี้เป็นสอง แล้วดูยาวๆไปทางทิศใต้ อาจจะอยู่ทางแถวๆนั้น ทางทิศใต้ อันนี้โดยประมาณนะ นั่นแหละผมเห็นประมาณนี้ ใต้ท้องเรือมีของบางอย่าง หรือใน หรืออะไรสักอย่าง ต้องลองดู ลองไปดูนะ แต่ไม่รู้ว่าของมันคืออะไร เพราะว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะตัวอาจารย์เองก็ไม่ได้สนิทกับเขา แต่เรื่องที่พอจะบอกได้ก็มีเท่านี้ อาจารย์ก็เพิ่งทราบเรื่องเหมือนกัน จากเรื่องราวทั้งหมดที่ตัวอาจารย์โอเล่ได้บอกไว้ให้ทีมนักประดาน้ำ ทีมค้นหาลองไปหาทางทิศใต้ หาไปเรื่อยๆ และลองดูใต้ท้องเรือแถวๆเรือว่ามีอะไร อาจจะมีของอะไรบางอย่างอยู่ก็เป็นได้ ส่วนทางด้านเจน ญาณทิพย์ ช่วยค้นหาแตงโม ชี้กฎแห่งเวลาดึงไว้ เจน ญาณทิพย์ ลงเรือกับกู้ภัยทำพิธีลุยช่วยค้นหาแตงโมรอบจุดเกิดเหตุ เผยไม่เกินสองวันหาเจอ รอเวลากฎแห่งกรรม กฎแห่งเวลาดึงไว้ ไม่มีอะไรฝืนได้ นางสาวเจนจิลาเรียบร้อยเจริญ หรือเจน ญาณทิพย์ กล่าวขณะช่วยตามหาแตงโมนิดาว่า ได้รับทราบข่าวตั้งแต่ช่วงห้าทุ่มกว่าของวันเกิดเหตุ และได้ติดตามข่าวมาตลอด จนกระทั่งช่วงเช้าได้ไปทำบุญมา เมื่อกลับถึงบ้าน ทางพี่สาวได้ชักชวนให้ไปแบ่งบุญให้กับแตงโม ตนเองจึงมานั่งสมาธิอยู่ริมน้ำสะพานพระรามห้า ในสมาธิเห็นเหมือนอยู่ใต้ถุน ห่างจุดเกิดเหตุไปสามกิโลกว่า หลังจากนั่งสมาธิเสร็จจึงได้แวะรับประทานอาหารที่ร้านแถวท่าเรือพิบูลสงครามสอง จนมาพบกับกลุ่มนักข่าว ที่มากินข้าวอยู่ในร้านเดียวกัน และได้ชักชวนให้ลงเรือ โดยขณะนั่งในเรือก็ได้สวดมนต์เพื่อขอให้เปิดทางและพบเจอ ซึ่งมีความรู้สึกว่าไม่เกินสองวันจะพบเจอร่าง รอเวลากฎแห่งกรรม กฎแห่งเวลาดึงเวลาไว้ ไม่มีอะไรฝืนได้ ระหว่างที่ลงเรือไปยังใต้สะพานพระรามเจ็ด ซึ่งระหว่างใต้สะพานมีศาลเจ้าแม่ทับทิม และเหล่าสัมภเวสีก็ได้สวดมนต์และอุทิศส่วนกุศล อย่างไรก็ตาม อุปสรรคที่มีในการค้นหาคือความมืด แสงสว่าง ไฟสปอตไลท์ส่องไม่ถึง จึงได้มีการปรึกษากับทีมงาน และจะทำการค้นหาอีกครั้ง หลังจากพระอาทิตย์ขึ้น โดยจากการที่ล่องเรือจุดที่ตนรู้สึกได้คือ แถวบริเวณวัดเขมา